ได้อร่อย
เด็กๆกินได้
โอ้แน่นอน
ผู้ใหญ่กินดี
กินดีๆมันก็ดีถ้ากินมาดีมันก็โดนตีน
เท่มาเล่น เปิ้ลจะถ่ายแล้วคิงก็อู้ไปเลยที่ไหนเนี่ยชาเขียวเนี่ย
โอ้มาเลยครับ
ที่ไหน
ในวัดวิรุวันครับ ทิ้งกดหามาตั้งแต่วา
โอ้บัจใจละลำก็ละเอาละ
อร่อย
เอาแต่
อร่อย
มันอู้บัดแต่ อู้จากใจกะอู้จากใจมา
เนี่ยแหแก่กับพิงมันอย่างเงี้ย
พอเปิ้นถามเนี่ย
ตั้งแต่ว่าละ
เปิ้นโปรโมทร้านน้ำเนี่ยโปรโมทร้านน้ำเนี่ยเปิ้นก็จะถามคิงว่าลำก่อน
คิงยังมาอู้พวก
อู้ว่าใหญ่
เมื่อใดก็ใจหาอู้
เอาโกโก้มาแล้วจะได้ดับอารมณ์เนอะ โกโก้แล้วแหละ
มันจะอู้คนเดียวมัน
ดูดแหละ ดูดให้จะถ่ายรูปเนี่ย
เนี่ย
บ่ใจยายคุณดูดนั่นล่ะ
ไอ้มาแก้
แม่ก็ก่ายเหมือนกันละ ขอบ่ใจดูดเนี่ย
เบื่อคิง
เบื่อให้อย่างไรบ้างดูด
คิงมาต้องมาใกล้
ดูแลดูแล
ใกล้คิง
บ่ใจดูดไอ้ขอดูดกำไอ้เอากลางไว้ก่อน ดูดจะถ่ายหูพอจะนับ1 2 3 4ถ่ายละ อะไรเปิ้นพอหามาไอ้เปิ้นก่อน
ไอ้อย่างหาหมาย
ไปมา อะไรดูดกำขอกำ ไปเข้าปากเดี๋ยวไปดูแตกอ่ะกราบเล่นๆกับปอกอ่ะ
ดูดไปละ
เดี๋ยวจะถ่ายหูวางไอ้อ่ะ ยิ้มตัวฉีกยิ้ม กำเดียวกำเดียวมาเพียงให้ถ่ายกู้คิงเนี่ย
ถ้าเจ็บปาก
แล้วนี่ถ้าเพื่อนจะมาซื้อนี่เพื่อนซื้อที่ไหนเพื่อนซื้อได้ที่ไหนก็อู้มาเลย ว่ามาแล้ว
หน้าวัดเวฬุวันครับขายทุกวัน
อันกะรสชาติ
รับรองอร่อย
รสชาติ
รสชาติอร่อยหวาน ไม่จืด
<laughs>